การไล่น้ำนะครับ ให้ไล่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คมมากๆสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมลุงอุ้ยนะครับจะพาทุกคนมาลับมีดแบบง่ายๆไม่กี่นาทีนะครับให้มีดเราคมเหมือนเราซื้อมาจากโรงงานหรือจะซื้อมาจากร้านใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับทุกคนดูมีดนี้นะครับนี่นะ ใช้งานมาจนมันหั่นอะไรไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันคมกริบนะครับ แบบเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับไม่กี่ขั้นตอนนะครับผมวิธีนี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับใครที่มีดไม่คมนะครับในครัวเรามันไม่คมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผม อันนี้อันนี้คือน้ำธรรมดานะครับ หรือจะผสมซันไลต์ก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นธรรมดาเลยนะครับผม นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับหินเราจะใช้ด้านหยาบก่อนนะครับอันนี้คือด้านหยาบนะครับ แล้วก็จะเอียงมีดนะครับให้มันอยู่ประมาณสามสิบองศานะครับทุกคนแล้วก็ อย่างนี้เลยครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน มันกินเนื้อของมีดเข้าไปให้มันเฉียงๆเข้าไปนะครับสามสิบองศานะครับ เราไม่ต้องไปกลัวว่าคมมันจะหายนะครับอันนี้เป็นการ หาคมนะครับอันนี้เป็นการหาคมเพื่อที่จะให้ เนื้อของ เพื่อที่จะให้หินอ่ะกินเนื้อของมีดเราไปนะครับให้มันเฉียงนะครับให้มันเฉียง นี่นะครับ นะครับจับดูนะครับถ้ามันสักๆถ้าตรงนี้สักๆแสดงว่ามันกินเนื้อของมีดเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูใกล้ๆก่อนตอนนี้ยังยังไม่กินเข้ามานะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับตอนนี้นะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับผม ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันทั่วนะครับผม วิธีนี้ รับรองว่าเราจะได้มีดคมขึ้นมาทันทีเหมือนมีดใหม่เลยนะครับ เหมือนเราซื้อมาจากร้าน ออกแรงนิดนึงนะครับ เหนื่อยแป๊บเดียวนะครับเราก็จะได้มีดที่คมนะครับ สามารถนำไปทำกับข้าวได้นะครับ หั่นอะไรก็ได้ นะครับ จับดูนะครับผม เนี่ยตรงนี้ได้แล้วนะครับถ้าตรงไหนได้มันจะสักๆนะครับมันจะกินเนื้อของมีดเข้ามานะครับเฉียงขึ้นมานะครับถ้าตรงไหนยังไม่ได้แล้วก็ ให้ทำต่อไป ไม่ต้องไปกลัวว่าคมมันจะหายนะครับ มันเป็นการหาคมมีดนะครับแบบนี้นะ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับผมจะทำเป็นคลิปยาวๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เริ่มได้แล้วนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้นะ เริ่มได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอีกฝั่งนี้นะครับ ให้กลับมาแบบนี้นะครับ อันนี้ได้ไปฝั่งนึงนะครับผม ให้กลับด้านมาฝั่งนี้นะครับนี่นะ เฉียงสามสิบองศาเช่นเดิม นะครับทำให้ทั่ว ทำให้มันทั่วเลย ใส่น้ำไปหน่อย หล่อลื่นหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครใช้สไลด์ผสมมันก็จะลื่นดีกว่านี้อีก เดี๋ยวนะครับจับดูนะครับ นี่นะครับทุกคน มันเริ่มกินเนื้อมีดเข้ามาแล้วครับ ถ้ามันเริ่มสักๆแบบนี้นะครับแสดงว่าเริ่มได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้นะครับตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ได้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ ตอนนี้เราจะเริ่ม เริ่มเอาคมของเขาแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือฝั่งหินด้านหยาบนะครับเราจะกลับด้านนะครับ หลังจากที่เราได้ที่แล้วเราก็จะกลับด้านนะครับเป็นหินฝั่ง ฝั่งเรียบนะครับ อันนี้จะเป็นหินฝั่งเรียบนะครับ เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายนะครับตอนนี้คือเราได้ความคมมาแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะวนน้ำนะครับนี่นะครับเป็นการไล่น้ำนะครับ ให้ไล่แบบนี้นะครับ นี่นะครับดูช้าๆนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ได้แล้วครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับมีดของเราก็กลับมาคมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูกับ ก้านมะละกอที่ผมหั่นไปตอนแรกไม่เข้านะครับดูนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนนี่นะ ก้านมะละกอที่เราหั่นไม่เข้าตอนแรกนะครับนี่นะ มันคมขึ้นมาทันทีเลยครับผม นี่นะครับ โหคมมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มันคมขึ้นมาทันทีเลยครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน เราก็จะได้มีดที่คมกลับมาโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ ให้เราทำวิธีนี้นะครับ เราก็จะได้กลับ เราก็จะได้มีดกลับกลับมาคมเหมือนเราซื้อมาจากร้านใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับ คมมาก จริงๆครับเนี่ย คมมากๆเลยนะครับ เราวางลงไปนิดเดียวมันก็ขาด นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ คมมากๆครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบถ้าคิดว่าดีมีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม